ดูซอง น้ำข้นมาก น้ำมันกระเทียม เอาอีกอ่ะ เอาอีกอ่ะ อืม อ่ะ อ่า อืม อืม ชอบไปสามคำแล้วเว้ย เดี๋ยวไปเอาข้าวมาคลุกหน่อยก็ได้นะ น้ำแห้งหมดแล้วเพื่อน โอ้ขนาดใส่ไข่ยังเครื่องเข้มอยู่เลยนะ นี่คนข้าวมาแล้วอ่ะ ก็ดูน่ากินไปอีกแบบ ทำไงก่อนขอบคุณครับอ่ะ อืม อุ้ย เข้าปากแล้วรู้เข้าปากเออเออ อืมอันนี้ของเรา จบคลิปเร็วๆไม่ได้จริงๆว่าจะทำคลิปไม่ถึงหนึ่งนาที อ่าอ่าเดี๋ยวเอาให้ให้ปลากินบ้าง อืม เหมาะสำหรับกินกับข้าวมากกว่าเอาจริง ไม่งั้นก็ต้องใส่น้ำเยอะๆหน่อย นี่ขนาดใส่ไข่ลงไปแล้วเครื่องมันยังรู้สึกว่าเข้ม